สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคผ่านด่าน เจ็ดทับสิบสี่ ด้วยตัวเองกันนะฮะความจริงมันก็สามารถที่จะให้เพื่อนช่วยได้เนอะเป้าหมายหลักของเราก็คือทำสามดาวนั่นเองนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่เล่นเกมนี้คนเดียวแล้วหาเพื่อนช่วยไม่ได้หรือว่าเป็นคนอีโก้สูงอยากผ่านด้วยตัวเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็แบบอยากจะ challenge ตัวเองเล่นผ่านได้ด้วยตัวเองมันก็จะฟินๆเนอะสำหรับด่าน เจ็ดทับสิบสี่ นะฮะก็คือเคลียร์ stage ได้แล้วก็ห้ามได้รับความเสียหายเกินหกครั้งขึ้นไปเนอะก็ดังนั้นแล้วเนี่ยมันยากมากๆเลยแต่เดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนนะฮะเนี่ยฮะมันมีเวลาให้แค่สามนาทีนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเราไม่สามารถเล่นแบบช้าๆเอื่อยเฉอยได้นะเราต้องรีบเล่นแล้วบวกกับด่านนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูว่ามันยากยังไงนะฮะก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะนี่ก็ไล่มาเลยฮะครับ <laughs> โอ้โห แบบเริ่มมานี่ก็แบบสุดโคตรยากเลยนะฮะคือผมจะมี trick อยู่ฮะก็คือไปยังไงให้ไวนะครับก็คือการที่ เรากด dash เนี่ยอ่ะมันมีเวลา cooldown สองวิเนาะนะฮะมับ แต่ว่าเราสามารถย่นระยะเวลาได้ฮะเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะฮะก็คืออ่ะเราลองเริ่มจากจุดสตาร์ทนะฮะกดแบบนี้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนตัวมับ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 นี่ฮะก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวไปด้วยแล้วก็กด dash ไปด้วยได้นะฮะจะทำให้เรา dash ไวขึ้นมากๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไอจุดที่มันเป็นยาวๆแบบเนี้ยเราก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆครับมันจะได้แบบช่วยทำให้เราไปไวขึ้นนะฮะแล้วตรงไหนที่มันยากๆอ่ะเราค่อยแบบไปเล่นแบบชิลๆช้าๆค่อยๆหลบจุดที่เราวิ่งยาวๆจะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะฮะไปเสียเวลากับตอนที่แบบมันยากๆเนอะโอเคมาดูกันนะฮะว่าเราจะสามารถผ่านได้ยังไงบ้างนะครับโดยการเล่นจริงๆกันเลยเดินมาเรื่อยๆครับแล้วก็ใช้เทคนิคการ dash อย่างที่ผมบอกไปเนอะโอเคครับ อ่ามาถึงปึ๊บ อ่าตรงนี้ฮะมีเทคนิคเล็กน้อยนะฮะพอเกมมันแพนกล้องเนี่ยเรากดเดินได้เลยนะฮะเออเพราะว่าเกมมันจะถือว่าเราเดินได้แล้วนะครับอ่าฮะก็ใช้เทคนิคอย่างที่ผมได้สาธิตกันไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับอ่ะก็เปลี่ยนตัวแล้วก็ dash ไปเรื่อยๆเนอะอ่ะตรงนี้เราจะย่นเวลาได้มากมายมหาศาลเลยนะครับอ่ะถึงตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัว damage นะฮะแล้วก็กด skill ไปได้เนาะอ่ะตรงนี้เรารอหน่อยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเราแบบย่นระยะเวลามาค่อนข้างเยอะแล้วนะอ่ะนี่ตีไปนะฮะ อ่ะแล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะปึ๊บโอ๊ยโอเคอันนี้หลบมาได้นะฮะแล้วก็ลงไปข้างล่างอ่ะยังไม่โดนตีเลยนะฮะก็ตรงนี้อ่ะเริ่มยากแล้วแต่ก็ค่อยๆเล่นได้แล้วตอนนี้เพราะว่าเราย่นระยะเวลามาค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะตรงนี้ก็รอลูกไฟแล้วก็ dash ไปเลยนะฮะอ่ะตรงนี้จะเริ่มยากแล้วเราก็ค่อยๆดูลูกไฟไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะฮะปึ๊บ ดูลูกไฟไปเรื่อยๆแล้วก็ dash อ่ะก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่นักนะฮะก็แค่ดูลูกไฟเท่านั้นเนอะ อ่ะอันนี้รีบไปเลยปึ๊บโอเคครับอันนี้ก็หลบมาได้อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะจากนั้นแล้วตรงนี้เราก็ค่อยๆเล่นเหมือนเดิมเลยนะฮะอ่ะพยายามอย่าให้โดนเนอะอ่ะฮะ โอเคครับตรงนี้ฮะก็ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันเพราะว่า <laughs> ลูกไฟเอ้ยเสียวเสียวโดนอยู่มันกล้าโดนไปแล้วทีหนึ่งสองทีนะฮะ <laughs> ก็แต่ความจริงมันไม่ยากมากเลยนะเมื่อกี้นะฮะก็ถ้าใครเล่นก็คือพยายามหลบกันให้ได้นะฮะอันนี้พลาดโง่เองโอ้ <laughs> เออแต่แต่ตรงนี้ผมว่ายากไม่ยากแล้วนะอันนี้คือน่าจะคือง่าวเองนะฮะที่โดนเนาะ มันหลบไม่ยากเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าก็แค่ดูว่า ห้ามโดนเท่านั้นเองนะ อ่าโอเคครับก็มาเรื่อยๆตรงนี้ยังไม่มีอะไรเราไม่ต้อง dash ก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องรอแพลตฟอร์มมันอยู่ดีนะฮะอ่ะฮะโอเคก็ค่อยๆหลบนะฮะ อ่าเอ้ยอย่าโดนแล้วก็มาฮะปึ๊บลงไปลงไปเอ้ยอย่าโดนเนี่ยมันมันมันก็มันก็ค่อยๆเล่นได้เนาะแพลตฟอร์มมันมาช้านะฮะปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่าฮะตรงนี้ก็ค่อยๆวิ่งไปอันนี้รอแพลตฟอร์มปึ๊บอ่ะหลบซะหน่อยอ่ะมีมอนเราก็มากด skill ใส่มันนะฮะหมับเอ้ยไม่ไม่โดน <laughs> ว้าว ถ้าเกิดกดโดนมันก็จะตายไปเลยอ่ะอย่างนี้ก็คือผ่านได้เลยนะเวลาค่อนข้างเหลือเยอะเลยทีเดียวอ่ะก็ <laughs> ไม่ได้เล่นแบบ perfect หรอกเนาะแต่ว่าโดนไปตีไปสามทีใช่ไหมโดนแบบโง่ๆเลยก็ยังถือว่าอ่าไม่เกินหกทีเนาะอ่าคุณลองไปเอาเทคนิคนี้ไปเล่นกันดูนะครับไม่ยากสักเท่าไหร่โอเคครับสำหรับคลิปผ่านด่าน เจ็ดทับสิบสี่ ด้วยตัวเองก็จะมีประมาณนี้นะฮะอยากขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากรอติดตามกันไว้ได้เลยนะฮะเกมดีแบบนี้อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะกล้า